ครับ สวัสดีครับ พบกับผมผู้ใหญ่ลีกันจดซาวนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องนะครับมาสำรวจดูเส้นทางนะครับ จากขุนหารนะครับมา ทาง จะเนียวนะครับ เมื่อวานนี้ น้ำนะครับน้ำท่วมถนนเส้นนี้อีก การจราจรอีกข้างหนึ่งนะครับ เป็น ข้างฝั่ง ถ้ามาจากขุนหารจะอยู่ซ้ายมือนะครับ เป็นช่องจราจรสี่เลนนะครับ ตรงนี้ วันนี้นะครับวันนี้ทาง เจ้าหน้าที่นะครับของทางหลวงนะครับ ก็ได้มา ปิดการจราจรเอาไว้ข้างหนึ่งนะครับ ไม่ให้รถผ่านนะครับ เพราะว่า ถนนเส้นนี้ถูกน้ำท่วมนะครับ เมื่อวานที่ผ่านมานะครับ วันที่ผ่านมาก็ทำให้ ถนน อีกข้างหนึ่งนั้นต้องที่น้ำท่วมเมื่อวานนี้ต้องปิดเอาไว้ก่อนนะครับ ต้องปิดเอาไว้ก่อน เกรงว่าจะเป็นอันตรายนะครับ กับ รถที่สัญจรไปมานะครับ ช่วง เลยทางโค้งนะครับ บ้านจะเนียวมานะครับ ก็จะ เป็นการเปิดการจราจรนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เป็นสี่เลนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องนะครับ ไป ถึงแยกจะเนียวนะครับ ไปยูเทิร์นนะครับ ไปยูเทิร์นกลับ ลงไปทางด้าน ขวามือนะครับ จะไปดู น้ำนะครับ จะไปดูน้ำที่ บ้านกันจดนะครับ จะไปดูที่บ้านกันจดนะครับ นี่ก็เป็นพื้นที่นะครับ บ้านกันจดหมู่ที่7นะครับ ซึ่ง น้ำก็ลงมาจากทาง แยกจะเนียวนะครับลงมา ซึ่งน้ำ ตรงนี้ก็ได้ท่วม นะครับ พื้นที่เกษตรกรนะครับของราษฎร ซึ่งเป็นส่วนมากก็เป็นราษฎรหมู่ที่7กับหมู่ที่11นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับน้ำ ก็ล้นขึ้นมานะครับล้นขึ้นมาเส้นทางที่จะข้ามไปหา บล็อกคอนเวิร์ตนะครับบล็อกคอนเวิร์ตตรงนี้ ข้ามไปก็จะมี พื้นที่ เป็นพื้นที่เกษตรกรของ พี่น้องที่เป็น เกษตรกรที่ส่วนมากจะเป็นการ ปลูกข้าวนะครับปลูกข้าว ครับตรงนี้ ดูนะครับที่มองเห็นนั้นก็เป็น box culvert นะ box culvert นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องนะครับข้ามทางไปนะครับ ข้ามทางไป แล้วก็จะ ไปดูอีก มุมหนึ่งนะครับของทุ่งนานะครับที่ เป็นพื้นที่ ปลูกข้าว ถ้าน้ำนะครับน้ำฝนไม่ตกลงมาเพิ่มเติมเพิ่มอีกนะครับ ก็คงจะไม่มีปัญหานะครับ 2-3 วันน้ำก็คงจะลดลงนะครับ ข้าวก็คงจะ เห็นข้าวโผล่ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ถือว่า เสียหายนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถือว่าเสียหาย นี่นะครับ ชาวบ้าน นะครับเด็กๆนะครับก็มา เล่นน้ำตรงที่ทางข้ามไปหา box culvert นะครับ เส้นทางตรงนี้ก็ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็ ยังสามารถข้ามไปได้เหมือนเดิมนะครับ ตามปกติ จะไม่มี การปิดกั้นนะครับ เพราะว่าต้อง ยัง ใช้สัญจรข้ามไปมาได้อยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นเส้นทางของไป ทางตะวันออกนะครับทางตะวันออกหมู่บ้านนะครับ ก็ ชาวบ้านก็มาหาปลากันนะครับ ตอนนี้จะพาพี่น้องนะครับข้าม ไปทางด้าน ฝั่งตะวันออก box culvert นะครับ ฝั่งตะวันออก box culvert ข้ามไปฝั่ง ที่ เป็นพื้นที่เกษตรกร ปลูกข้าวจะเป็นส่วนมากนะครับตรงนี้ ก็ ตอนนี้ก็กำลังข้ามไปฝั่งตะวันออกของ box culvert นะครับ ก่อนที่ จะมี box culvert ตรงนั้นก็จะมี สระขนาดใหญ่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ อันนี้ก็เป็น ห้วยตะวันนะครับห้วยตะวันที่ข้ามมาแล้วนะครับ ห้วยตะวันนะครับ น้ำก็ยังทรงตัวอยู่นะครับ น้ำไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ ยังไม่ลดนะครับ แต่ทางบ้านเจเนียวนั้นน้ำลดลงมาแล้วนะครับ น้ำลดลงมาแล้วก็ ยัง ไม่ถึงกับเสียหายนะครับเดี๋ยวจะพาข้ามไปดูนะครับ ที่มองเห็นข้างหน้านี้นะครับเป็น พื้นที่ ทำนานะครับของชาวบ้านนะครับที่ ประกอบอาชีพ ทำนาเป็นส่วนมากนะครับ ครับที่มองเห็นข้างหน้านี้นะครับเป็น ที่นาของ พี่น้องบ้านกันจดนะครับ กันจด แล้วก็มี ฝั่งตะวันออกที่มองเห็นน้ำนะครับไกลๆนั่นเป็น พื้นที่ของบ้านกลามนะครับ บ้านกลามตำบลไพร แล้วก็บ้านกำมันพัฒนานะครับตำบล พะวงนะครับ ตอนนี้น้ำนะครับจะท่วมข้าวหมดแล้วนะครับ ท่วมข้าวหมดแล้ว ซึ่ง ถ้าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติม ไม่น่าจะเกิน2 วันนะครับข้าวก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ยังไม่มีฝนนะครับยังไม่มีฝน ขณะที่ผมรายงานนะครับอยู่นี้นะครับฝนก็ไม่ตกแล้วนะครับไม่ตกแล้ว บื้นนี้